กราบสวัสดีครับพี่ๆสายนักลงทุนสายกีฬา วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับ สำหรับเมื่อคืนนี้ บอกเลยว่าแตกเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงตั้งแต่หัวค่ำเลยนะครับ โอ้โหนะชุดหัวค่ำนะครับ เมื่อวานนี้ให้ไปคู่เชลซีนะครับ <coughs> เชลซีสูงนอริชนะครับ แล้วก็โบคุมนะครับสามตัวนะครับสามตัวหน้าช่องนะครับ ที่ให้ไปชุดหัวค่ำหน้าไลฟ์ด้วยนะครับ ก็แตกกันไปเลย แล้วชุดโครงการนะฮะเมื่อวานนี้บายาโดลิดนะครับบาเยิร์นมิวนิกแล้วก็เชลซีลิเวอร์พูลเอเวอร์ตัน แตกหมดเลยนะครับโอ้โห บอกเลยว่าหวานเจี๊ยบกันเลยนะครับ ตัวเน้นเอฟอิปสวิตทาวนะครับโอ้โหไฟบวกอย่างนี้นะ แบบโคตรสดชื่นอ่ะ เออนะครับ ก็จัดไปเลยนะครับ วันนี้ 2 ตัวเน้นๆนะครับ หน้าช่องด้วยกันนะครับ ก็เป็นทางด้านของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ จัดมาให้กันเลยนะครับ ก็ 2 ตัวนี้นะก็เป็นทางด้านของเวลา 2 ทุ่มนะครับ เป็นทางด้านของไบรตันนะครับ เปิดบ้านพบกับทางด้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์นั่นเองนะครับ ก็ทั้งสองทีมนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่านะครับ ค่อนข้างที่จะกินกันยากนะวันนี้ไบรตันนะครับ เปิดแฮนดิแคปมาถึงครึ่งช่วงตัวถึง1ช่วงตัวนะครับ บอกเลยว่าโอ้โหไบรตันวันนี้เปิดมาค่อนข้างที่จะเยอะเลยกันเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่านะครับพูดถึงว่าทางด้านของไบรตันนะครับวันนี้ตัวผู้เล่นเขาศักยภาพทีมนะครับเหนือกว่าทางด้านของนอตติงแฮมแน่ วันนี้เก็บแต้มแน่นอนไบรตันการันตีให้เลยนะครับว่าเก็บแต้มในบ้านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับคู่นี้นะครับไบรตันนะครับมีเท่าไหร่ใส่ให้ยับนะครับ แล้วก็อีกคู่หนึ่งนะครับ <coughs> คู่4 ทุ่มครึ่งนะครับเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเปิดบ้านพบกับทางด้านของอาร์เซนอลนะครับถึงแม้ว่าวันนี้นะครับบางจะใส่เสื้อของทางด้านของแมนซิตี้มานะครับ แต่ว่าหัวใจนะครับอาร์เซนอลนะครับสีแดงนะครับปืนใหญ่อาร์เซนอลเรามีเท่าไหร่ใส่ให้ยับเลยนะครับอาร์เซนอลวันนี้นะเชื่อใจว่าอาร์เซนอลนะครับมิเกลอาร์เตต้านะครับไม่แพ้แน่นอนนะครับ ก็วันนี้นะครับต้องขึ้นเป็นจ่าฝูงให้ได้นะครับอาร์เซนอลเรานะอ่ะนะครับสำหรับวันนี้ 2 ตัวนะครับก็จะมีทางด้านของไบรตันนะครับไบรตันแล้วก็อาร์เซนอลนะครับเชื่อว่าวันนี้ 2 ตัวนี้ทำกำไรให้กับพี่ๆได้อย่างแน่นอนนะครับสำหรับพี่ๆที่อยากเข้าทุยที่อยากเข้ากลุ่มครอบครัวนะครับเข้ามาจัดชุดโครงการเหมือนเมื่อวานนี้นะครับ ก็เดี๋ยวบางลงหลักฐานให้ดูนะก็สำหรับเมื่อวานนี้แตกกันยับๆเลยนะครับ ก็เข้ามาครอบครัวนะครับ ก็อยู่ใต้รูปโปรไฟล์ที่บางปักหมุดไว้นะครับ แล้วก็หรือว่า @kkt168 มีแอดนำหน้าด้วยฝากไว้ด้วยกันแล้วกันพี่ๆเดี๋ยวเจอกันในไลฟ์ต่อนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรพูดเยอะนะครับ ก็บอกเลยว่าหวานเจี๊ยบอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ